สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาเอาอาหารหื้อป๋านะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับผม จนมาถึงวันนี้ก็วันที่ 16 ตอนเย็นนะครับผม ผมจะเอาอาหารมาหื้อป๋าครับผม จะมาดูกันว่าลูกป๋าเฮามีการตื่นตั๋ว กิ๋นอาหารดีก่อครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ลูกป๋าตื่นตั๋วดีครับผม แข็งแรงทุกตั๋วครับ ส่วนอาหารตี้ผมใจ๊เนี่ยจะเป๋นอาหารลูกอ๊อดนะครับผม นี่ครับผม เม็ดงาเลยครับ อาหารลูกอ๊อด โดยรวมครับผม ผมจะหื้ออยู่สองเวลานะครับผม ต๋อนเจ๊ากับต๋อนแลงครับผม ก็ค่อนข้างสมบูรณ์โอเคทุกตั๋วเลยครับผม หลังจากปล่อยไปได้ประมาณสักอาทิตย์กว่า เต้าตี้หันนี่ก็ใหญ่ขึ้นครับผม ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นี่ครับผม บรรยากาศโดยรวมครับ ส่วนน้ำก็โอเคครับ บ่มีเสีย บ่มีกลิ่นเหม็นครับผม เพราะผมจะใส่จุลินทรีย์เนาะครับผม อาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับ ผมซื้อมาเป๋นแกลลอน หนึ่งครั้ง แล้วก็ 3-4 วันผมก็โรยเกลือไป เกลือเม็ดนะครับผม นี่ครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยครับผม สวัสดีครับ